สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ก็มาเจอกัน ในวันจันทร์นะครับ วันนี้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว ก็จะมาอัปเดตต้นเพมน่าไต้หวัน คือเป็นต้นไม้ที่ผมได้ทำเป็นไม้โครงสร้างไว้ สักระยะหนึ่งตอนนี้ก็มีการ ทดกิ่ง ที่สร้างรายละเอียด เป็น กิ่งหนึ่งกิ่งสองและกิ่งหลังแล้วก็สร้างเป็นลำต้นซึ่ง ตอนนี้ ในส่วนที่กิ่งที่ สร้างเป็นลำต้นแล้วก็จะสร้างเป็นกิ่งหน้า ตอนนี้ก็ได้ เป็นทดที่4ซึ่งจะสร้างเป็นกิ่งหน้าแล้วก็สร้างกิ่งยอด ก็ ขนาดก็พอประมาณที่จะทำการตัดทด แต่ จะ ทดทิ้งไปเฉยๆก็เสียดายเพราะว่ากิ่งนี้ ก็เป็นสีน้ำตาลเพื่อ ผมก็จะได้ทำการตอน ไว้เพื่อจะ สร้าง เป็นวัตถุดิบ ในต้นต่อไปนะครับ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้ตอนเลยทีเดียวนะครับผมจะมาควั่นไว้ เผื่อว่าการที่เราจะตอน เลยมันก็ได้ผลดีเหมือนกันแต่ถ้าเราควั่นไว้สักประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เราค่อยมา ห่อขุยมะพร้าวมันก็จะทำให้ ได้ผลดี แทบจะ 100% แล้วรากก็จะออกมาสวย แล้วก็ตรงที่เราห่อ ไว้ตรงนี้ ที่ตรงที่เราจะตอนเนี่ยมันก็ รากออกมา เยอะ ครับเราก็จะ มาควั่นกันเลยนะครับสำหรับมือใหม่ลองทำได้นะครับลองฝึกทำดูท่านไหนที่ มี กิ่งขนาด ใหญ่กว่าไม้ตะเกียบนิดนึงนะครับ ก็จะ ควั่นไว้ระยะประมาณ ระยะควั่นก็ ไม่ห่างมากก็ประมาณ สัก ครึ่งนิ้ว ต้นเพมน่า คือควนแล้วเปลือกเขาจะ ลอกง่ายครับไม่ยาก พอเราแกะเปลือก ของเขาออกเราก็จะขูดเนื้อเยื่อ ที่เราลอกเปลือกออกแล้วให้หมดนะครับ เพราะว่าจะ ตัด ท่อเลี้ยง น้ำเขาให้หมด พอเรา ขูดเนื้อเยื่อตรงเนื้อ พอเราขูดเนื้อเยื่อตรงนี้ออกไปหมดแล้วก็ เราก็จะปล่อยไว้ แผลตรงนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งรอให้เขา จะเกิดเนื้อเยื่อออกมา ตรงที่เราควนไว้ตรงนี้ พอ เขาเกิดเนื้อเยื่อตรงนี้ออกมาเราก็จะค่อย มาหุ้มขุยมะพร้าว กันอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นก่อนหน้านี้ผมได้ลองทำแบบนี้ดู มันก็ สามารถที่จะ แตกราก ออกมาให้เราได้ เลือก จัดรากได้ง่ายกว่าที่เรา พอควนแล้วแผลยังไม่แห้ง แล้วเราหุ้ม ขุยมะพร้าวเลยตรงนั้นนะบางต้นก็จะ รากเยอะเหมือนกันแต่ผมว่าสู้แบบที่ เราทิ้งแผลไว้ให้เขาแห้งก่อน ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ก็ได้ต้นเพมหน้าไม่เป็นไร คือเป็นไม้ที่ ทนอยู่แล้ว ครับสำหรับ การเตรียมกิ่งที่จะตอนในคลิปนี้ผมก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับแล้ว ผมจะนำเสนอ การที่ เรามาหุ้ม ขุยมะพร้าวในการตอนกิ่งตรงนี้ อีกทีหนึ่งแล้วผมก็จะนำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วผมจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับฝากเพื่อ เป็นกำลังใจให้ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ